ถ่ายถ่าย
โอเค แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ Doulos Hope ว้าวตั้งคืนอย่างสวย ถูกไหม ถูกเหรอ โอเคโหยังถูกเลยดูดิ เล่มนี้แค่80 บาททำไมถูกขนาดนี้ ถูกมากไหมถูกแบบถูกมาก100 unit 80 บาท ถูกแบบสุดยอดไปเลยฮะ เอาเรื่องไหนเลือกเลย ว้าว ใหญ่ระดับแบบไททานิกเลย ไหนพูดดิ ไททานิก
วานพูดเร็วไททานิก
ไททานิก โอเค คือแบบคุณหลงทางหรือเปล่า ไปทางนู้น เย้ เรามาถึงแล้ว ห้องสมุดบนเรือระดับโลก เย้ Let's go let's go ถึงแล้วที่จอดอยู่ไหน เขาบอกให้ตรงไป
ยังดิมันต้องอยู่ริมน้ำเลยโก ต้องอยู่ริมน้
ยูฮูยูฮู ยูฮูมาถึงแล้วได้ไง และนี่คือพลพรรคที่จะขึ้นเรือของเราไอ้ดูดิ พลพรรคกันนะ โอ้โห พี่เตอร์ครับพี่เตอร์ น้องฉลามและน้องนาวาน นี่มันคลังสินค้านี่หว่า ข้างหลังอะ ข้างหลังเขาเรียกตู้คอนเทนเนอร์ครับ ตู้คอนเทนเนอร์ ขนส่งสินค้า เย้ เก็บไปดูตอนโตนะ Let's go นาวานเย
Let's go ไป้เย้
เย้ Welcome อยู่นี่ฮะ ค่าเข้า30 บาทถูกมาก อุ้ย เดี๋ยวเขามาเอาตู้คอนเทนเนอร์ไปรู้เปล่า อุ้ย เฮ้ย ฉลาม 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 รถอะไรอะฉลาม ตะวัน ฉลาม เห็นไหมครับ เห็นเปล่า อุ้ย โอ้ เขายกตู้ขึ้นมาแล้วเร็ว ดูดูดูเขายกตู้ ดูเขายกตู้คอนเทนเนอร์ขึ้นมาแล้วเร็ว
แล้วเขายกอะไร เขายกตู้กัน ดูดูนี่นี่นี่ดู
มาดูเร็วดิเฮ้ย
อะไร
ให้กดดิอุ้มกดดิอุ้มกดดิอุ้ม
ไอ้
เขายกขึ้นเรือเลยลูกเอามาเรียงเรียงไว้แล้วเอาไปขึ้นเรือหนูชอบไหม
มาเลย เร็ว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 
เอามีหนังสืออยู่ในนั้นไงเอาหนังสือไปขาย
โอ้ดูดิ
กลัวอะไรอ่ะ
อุ้ย ใครฮึบ ใครฮึบ
วันวันวันสนใจพี่
ฮึบทำไม หลังเอา
reception
จริงหรือเปล่าสวยใช่ป่ะล่ะ หลังจากที่ลงทะเบียนเราก็เข้ามาแล้ว โดราฮุเขาเรียกอะไรนะโดราฮุ เฮ้ยโดราฮุ ฉลาม เฮ้ยอะไร ไปเร็ว อย่าให้เปียกน้ำนะกระโดดไป
เดินเร็วเดิน
ไปเร็ว
วานเดินเร็ว
เดินเร็วเดินเอาคนที่จุงคนที่จุงฉามด้วยคนที่ ไปเร็วเร็วเร็วคนที่เร็วเร็ว Let's go อุ้ยเรือลำใหญ่มากเลย
ข้างบนไม้ครับเดินบนไม้นะเดินบนไม้
โดราโฮป ว้าว
ครับมันไม่หักครับ
ว้าวยังใหญ่ นึกว่าไททานิก ว้าวใหญ่ระดับแบบไททานิกเลยไหนพูดดิ ไททานิก
วานพูดเร็วไททานิก
ไททานิก
เขาโดราโด
โดราโฮป โดราโฮป มีเรือชูชีพด้วย เรือแบบช่วยชีวิตอะ
เขาต้องตกมา
โดราโฮป ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โดราโฮป เขาชื่อเรือ Doulos Hope
มาแล้ว
ฮาวายขึ้นเรือเหรอฮาวายขึ้นเรือ
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
มีเรือช่วยชีวิตด้วย บอดี้อุ้ม ยิ้มหวานหน่อย เย้เรามาถึงแล้ว แค่ขึ้นมันได้เหนื่อยแล้ว เฮ้ย ฮาวายดูดิ พี่ฉลาม และนี่คือท่าเรือคลองเตย บ๊ายบาย ว้าว
สูงมากเลย
สูงมากใหญ่เปล่าใหญ่เปล่า
ใหญ่แล้วก็สูง
Very big very big
ถ้าเด็กตัวเท่าเท่านะตายเลย
ว้า ว
ถ้าเด็กตกตายเลยใช่ไหม
ใช่ดิ ฉลาม ชอบไหมครับชอบเปล่าชอบเปล่าชอบเปล่า ชอบไหมชอบเปล่าชอบเหรอ
ไปไหนไปไหน
แล้ววันชอบหรือเปล่า
อ่ะระวังนะลูก ลูกเราไปไหนแล้วอ่ะ
นี่
นี่ดูดิ เรือบรรทุกสินค้าเต็มเลย
ดูดิอูวาชีดิดิ
ว้าว ว้าวว้าวว้าวชอบหรือเปล่าครับชอบไหมเรือลำใหญ่เปล่า สูงไหม สูงเหรอชอบเปล่า Very good. It's very good. Yes. Yes. Yes หรือเปล่า ยังไงอ่ะดูดิ อุ้ย เรือมาแล้วเรือมาแล้วดูแล้ว โฮปยายครับใช่เปล่าชอบไหม เอาเปล่า โอ้โห
ดูวิวแล้วคุยดูดิดูเรือดิ
ดูนู่นเร็วดูเรือเร็ว
ว้าว
อู้ดูดิเอาชี้เลยอู้ เอาชี้เลยอู้
พระอาทิตย์ตกดิน มาชมพระอาทิตย์ตก้ดินพร้อมกับมาดูเรือบน
อู ว้าวพวกเรากู้
ดูหนังสือ
ใช่ไหมคะ
เรืออะไรนะคะ
Doulos Hope
Doulos Hope
ว้าวนี่คือวิวพระอาทิตย์ตก อย่างสวย ชอบไหมชอบเปล่าชอบเปล่า
ชอบปะครับ ชอบไหมฉลามชอบไหม
ชอบหรือเปล่า ชอบเหรอ โอเค ไปซื้ออะไรไปซื้ออะไรไปเร็วมาดูกันมา ถูกแบบถูกมาก100 unit 80 บาท ถูกแบบสุดยอดไปเลยฮะเอาเรื่องไหนเรื่องเลย สุดยอด ไอ้เล่มนี้เหรอโอเคไปเลยไปจ่ายตังค์หนังสือแบบถูกทุกเล่ม ถูกจริง ถูกจริงอันนี้แค่80 บาทโอ้ โอเค ถูกเหรอโอเคโหยังถูกเลยดูดิ เล่มนี้แค่80 บาททำไมถูกขนาดนี้ถูกมากไหม มากป่ะ มากเออ <laughs> จืบเลยโอ้ย โอ้ ฉลามฉลาม
ไปนั่งกินดาวเลยค่ะนั่งเลยค่ะ
มีน้ำขายด้วยมีน้ำขาย
ไม่มีหรอมั้ง ว่าเดี๋ยวโต๊ะเดี๋ยวโต๊ะ
ดูพี่แทนคุณนี่พี่แทนคุณปีนแล้วฮะ พี่แทนคุณปีนแล้วฮะปีน บรรยากาศแบบเหมือนอยู่เมืองนอก
ถือไว้คุณถือ ลูกลงบันไดก่อนข้างหลังสูงนะสูงมากนะ
อุ้ยสูง สูงนะบันไดอะ
จับเอง
ไม่ได้เสียอะไรเสียวมือถือหล่น
ไอหาเป็นห่วงเด็กๆหล่นเอง
<laughs> เสียวมือถือหล่น และตอนนี้เราอยู่ที่ Doulos Hope ว้าวตอนคืนอย่างสวย เรือนี้เป็นเรือที่ขายหนังสือบนเรือ หลายปีกว่าจะมาถึงไทยทีขายหนังสือไปทั่วโลก เย้ ดูดูพลพรรคเย้และเย้และเย้
คุณเลอะหมดแล้ว
และกิจกรรมวันนี้ก็เสร็จลงแล้ว bye bye ท่าเรือคลองเตย